โอเคครับ ngngonly แนวแนว Channel แนวแนวนู่นนู่นนี่นั่น อะไรประมาณนี้ครับ หลายชื่อเหลือเกินเดี๋ยวนี้ อขอขอบคุณสำหรับใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ หรือโพสต์นี้หรืออะไรใด ๆ ก็ตาม คลิปนี้จะเป็นคลิปแจกรางวัลนะครับ ฉลองครบผู้ติดตามทางช่อง YouTube จำนวน หนึ่งพัน คนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามนะครับ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็อนาคต คลิปนี้จะเป็นคลิปมาแจกรางวัล อตอนนี้ช่องของผมได้ผ่านหลักเกณฑ์มาตรฐานของทาง YouTube แล้ว พอผ่านหลักเกณฑ์เนี่ย มันก็จะสามารถสร้างรายได้ให้กับช่องแล้ว รายได้ของช่องก็จะมีอยู่ หลักๆเท่าที่ผมคิดได้นะ ก็จะมีสามทางนะครับ หนึ่ง การกด Super Thanks กด donate ถูกใจอะไรประมาณนั้นครับ ร่วมกันบริจาค แล้วก็ สอง รายได้จากการชมโฆษณาของในคลิปทั่วไปนั่นแหละครับ หรือ สาม ถ้าใครอยากจะส่งอะไรมาให้รีวิวก็ได้นะครับ ไม่ได้ติดขัดอะไรนะครับ ยินดี แต่ต้องตั้งอยู่ในพื้นฐานเข้าใจตรงกันก่อนนะครับ ว่าผมขอรีวิวแบบตรงไปตรงมา กติกาในการร่วมสนุกครับก็ง่ายๆ อันนี้ผมขอให้สิทธิ์เฉพาะคนที่กดติดตามช่องผมในทาง YouTube นะครับ ก็คือช่อง ngngonly chanel นะครับ กดแคปหน้าจอครับ แล้วส่งเข้ามาในโพสต์นี้นะ เฉพาะโพสต์นี้นะครับ หรือจะเป็นใน inbox ก็ได้นะครับ หรือทางไหนก็ได้ครับ ทำที่ทำให้ผม ได้เห็นข้อความของคุณ แล้วผมตอบกลับไปว่ารับทราบหรือโอเค นั่นถือว่าสิ้นสุดครับ การร่วมสนุก แค่นั้นเองครับ เดี๋ยวผมก็จะมาโพสต์รายชื่อสำหรับท่านที่มีสิทธิ์ร่วมสนุกและทำตามกติกาที่ตั้งไว้ แค่นั้นเองครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าของที่เห็นวันนี้คือของที่ผมเก็บไว้เอง เป็นของผมเอง แล้วก็ไม่ได้ใช้แล้ว ก็เลยไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ตอนแรกว่าจะโพสต์ขาย แต่ก็เอามาแจกซะดีกว่า น่าจะอย่างน้อยๆมันน่าจะมีประโยชน์กับใคร หรือว่าเป็นการขอบคุณสำหรับการติดตาม หรือว่าใครจะเอาไปต่อยอดจากที่ได้รับไปก็ก็สุดแล้วแต่เลยครับ อันนั้นเป็นสิทธิ์ของคุณและผมยินดีที่จะให้นะครับ หวังว่ามันคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย โอเค มาดูรางวัลที่สิบก่อนเลยแล้วกัน รางวัลที่สิบจะเป็นชุด accessory นะครับ ก็คือบ่อยาง แล้วก็ ชุด ล็อกสายไฟนะครับ ที่มันอยู่ตามรางหน้าของอุปกรณ์นะครับ รวมถึงตัวนี้ด้วยครับ เจ้าสวิตช์สองหางนะ อันนี้คือรางวัลรางวัลที่สิบนะ ประมาณนี้ รางวัลต่อไปอ่ะ มอเตอร์แล้วกัน มอเตอร์ของ Infinity นะครับ ที จี สี่หมื่น เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนแปลงถ่านให้ใหม่นะครับ เป็นแปลงถ่านมือหนึ่งเลย ใหม่ๆเต็มๆให้เลย เอาไปใช้เลย อย่างน้อยก็น่าจะแทน มอเตอร์เดิมที่มีอยู่ในอุปกรณ์ได้ดีแน่นอน อันนี้รางวัลที่สองนะ รางวัลที่สามจะเป็นรางหน้า ชุดเสริมรางหน้า แล้วก็ ขายกดอท อันนี้จะเป็นชุดเสริมรางหน้าของลาลู มันจะมีตำหนิหน่อยนะ อันนี้เป็นของที่ผมใช้เองนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาน้ำยาลมดำทาให้นะครับ ว่าดูมันจะหายไหม แล้วก็ ขายกดอทฟอนต์รางวัลต่อไป อ่า red dot ตัวนี้นะครับ M Point อันนี้ถ้าใครเห็นในคลิปที่ผมไปร่วมกิจกรรมงาน Mate Battle นะครับ ก็คือตัวนี้แหละ ไอตัวนี้นะครับที่ทำให้ผมพลาด ในการ แข่งขัน แม่เสียดาย dot มันดับ อ๋อโอเค บอกก่อนเลยว่าตัวนี้มันมีตำหนินะครับ คือมันมีอาการดับ ดับดับอะแต่ผมแก้ให้ละ ส่วนวิธีใช้นะครับ วิธีใช้นะ บิดไปที่เปิดก่อน บิดไปที่เบอร์นี้ เบอร์สูงสุดดูก่อน ติดไหม อ่าติด แล้วถ้ามันดับนะครับ แล้วถ้ามันดับนะ ให้หมุนที่ฝาเนี่ย มันน่าจะหลุมหลวมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ ผมแก้มาให้ละ แต่ตอนนี้ไม่ปกติละ ผมหงุดหงิดกับมันก็เลย แจกแม่มเลยมันไส้ อันนี้เป็นของใช้งานได้ปกตินะครับ แต่อาจจะมีปัญหาเรื่องนี้ เรื่องการเปิดปิดหน่อยเดียว หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ แต่ถ้ามีปัญหาก็ตามที่ผมแจ้งไว้ครับ อีกหนึ่งรางวัล อันนี้จะเป็นดอท ที ทู ของ Zotac สีเทานะ เปิดติดไหม เดี๋ยวขอเช็คก่อน โอ้ย เจ็บมือ มือซ้น อึ๊บ โอ้ย มือซ้นครับ เลยไม่มีแรง อ๋อ ตอนนี้ไม่ติดนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฐานให้นะครับ ฐานน่าจะหมดเฉยๆ แต่ยังใช้งานได้ปกติแน่นอน รับประกัน โอเค นี่คืออีกหนึ่งรางวัลพร้อมกล่องปีนขาเตี้ยประมาณนี้ อ่า ท่อนอกอลูนะครับ ตัวนี้ถอดมาจาก อ่า วี เอฟ ซี Avalon ให้ไปทั้งชุดนี้เลยนะ นี่คืออีกหนึ่งรางวัลนะครับ ไม่รู้วิดีโอเห็น YouTube จะแบนไหมเนี่ย ขอจับไว้งี้แล้วกัน อ่า ชุดท่อนอก ชุดท่อนอกพร้อมปอก พร้อมแก๊สบล็อก ของ วี เอฟ ซี Avalon นะครับ อีกหนึ่งรางวัล รางหน้า เอส แอล อาร์ อลูนะ ตัวนี้อลูนะ เอส แอล อาร์ อลู เบาๆเลย ยาวน่าจะประมาณ สิบสาม นิ้วป่ะ สิบสามจุดห้า นิ้วมั้งครับ อันนี้ขอเบอร์ไว้ก่อน กลัว YouTube แบน อ่า รางหน้า เอส แอล อาร์ อลู ยาวประมาณ สิบสาม นิ้ว พร้อมอุปกรณ์ ครบชุดนะ เอาไปใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปดัดแปลง แล้วก็อีกหนึ่งรางวัล ท่อรีด อ่า แลมด้า ขนาด หกจุดศูนย์หนึ่ง ความยาว สองเจ็ดห้า อันนี้คือท่อรีดแลมด้านะครับ ผมยกให้เลย อันนี้เพราะว่าผมอยู่ที่ผมนานแล้ว ผมก็ยังไม่ได้เอาไปใช้กับอะไรสักทีก็เอามาให้เลยแล้วกัน รางวัลต่อไป อันนี้ให้ไปสองชิ้นนะครับ ผมซื้อมาแล้วก็ไม่ถูกใจ แล้วก็อันนี้ให้ไปเลยแล้วกัน ส่วนอันนี้มาจากเพจซาตาเทคนิคอล อันนี้เป็นขาตั้งอุปกรณ์นะครับ ขาตั้งอุปกรณ์ มาจากเพจซาตาเทคนิคอล อันนี้ก็ถือว่าเขาเป็นสปอนเซอร์นะ เดี๋ยวดูรายละเอียด ในคลิปได้เลยนะครับว่าเพจเขาหน้าตาเป็นอย่างไร ทำเกี่ยวกับอะไร งานเป็น สาม ดี แล้วก็อีกไม่นานเดี๋ยวจะมี product ร่วมกันระหว่างผมกับเขานะครับกำลังสั่งผลิตอยู่ หวังว่าจะถูกใจกับกับ product ที่ผมกำลังทำออกมาตอนนี้นะครับ โอเค อันนี้ขาตั้งอุปกรณ์นะ เท่าที่ผมลอง test มา ค่อนข้างจะใช้ได้กับทุกแบรนด์นะ ที่ผม test มา Marui ได้ อี เอ็น ซี สบาย Specna Arms ได้ Aries ได้ อืม ไอ ซี เอส ก็น่าจะได้นะ ไอ ซี เอส ยังไม่ได้ลอง อืมแต่ จี เอ็น พี จี เอ็น พี ผมเลย ผมเคย ลองเสียบแล้ว เหมือนจะฝืดๆหรืออะไรประมาณนี้ แต่นอกนั้นสเปคทั่วไปใช้ได้หมดครับ อันนี้คือขาตั้งอุปกรณ์นะ ลายนี้เลย ตัวนี้เลย โอเค แล้วก็รางวัลสุดท้ายนะครับ รวมทั้งหมด สิบ รางวัล โอ้ย เจ็บมือ อุ๊บ อันนี้จะเป็นหูฟัง gaming นะ ผมใช้เองแล้วผมไม่ถูกใจนะครับ ผมเลยไปซื้ออันใหม่ อันเนี้ยที่ผมไม่ถูกใจก็คือ ไอตัวไฟ แอล อี ดี ที่มันโผล่ตรงเนี้ย มันแยงตาผมเลยแบบรำคาญ ซื้อมา ใช้ไปนิดเดียวเองครับ ประมาณนี้ นี่ราคา แปดร้อยเก้าสิบ รุ่น รุ่น เอช สิบ นะครับ อ๋อ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าสเปคมันอ่ะ ใช้สายยาวเป็น Channel เจ็ดจุดหนึ่ง นู่นนี่นั่น มีไมค์ มีลำโพง แล้วก็ส่วนปลั๊กที่ใช้มันเป็น ยู เอส บี ยู เอส บี นะ มันไม่ใช่แจ็ค สามจุดห้า นะครับ มันเป็น ยู เอส บี เอาไปใช้กันดูแล้วกัน อันนี้ผมยกให้เลย เป็นถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัล ยังใหม่ๆเลยสภาพ โอ้เจ็บมือ แกะให้ดูเลยแล้วกัน ก็จะประมาณนี้ ยังอยู่ในห่อในกล่องเรียบร้อย เนี่ยแหละไอไฟ แอล อี ดี เนี่ยที่ผมรำคาญ ผมก็เลยไม่ใช้มัน แล้วก็จะเป็นปลั๊ก ยู เอส บี โอเค โอเค ทั้งหมดก็จะมี สิบ รางวัลตามนี้นะครับ ย้ำนะครับ กติกาง่ายๆเหมือนเดิม ฝากกดไลค์ กดแชร์โพสต์นี้ แล้วก็ สำหรับใครที่ต้องการร่วมสนุกก็แค่แคปหน้าจอมาว่าคุณได้ร่วมติดตามในช่องทางของ YouTube นะครับ ช่อง ngngonly chanel แล้ว กดแคปมาให้ดู ส่งมาในคอมเมนต์ก็ได้ ส่งมาในแชทก็ได้ อะไรก็ได้ครับ ทำที่ทำให้ผมได้เห็นว่ามัน คุณได้ส่งข้อความมาแล้ว แล้วผมจะตอบกลับไปว่าโอเค รับทราบ จากนั้นก็มาร่วมลุ้นรางวัลกัน วันที่ผมจะทำการ แบบหนึ่งนะ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า เดือนมิถุนาวันที่ผมจะจับรางวัลดีกว่า มันคือวันอะไรดี วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบ ไม่ สามสิบ เอาเป็นวันที่ สิบหก ดีกว่า หวยออก วันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ วันที่ สิบหก กรกฎาคม วันอาทิตย์ อ่า เดี๋ยวผมจะมาไลฟ์สด เลยนะครับ แล้วก็จับรางวัลเหมือนเดิมครับ ผมจะจับรางวัลโดยการปั่นวงล้อแบบสุ่มนะ เอาให้มันยุติธรรมที่สุดนะครับ วันที่ สิบหก กรกฎาคม วันอาทิตย์ ช่วงเวลาประมาณบ่ายๆเที่ยงๆ ถ้าผมไม่ติดธุระอะไรนะครับ ถ้าติดก็อาจจะเลื่อนไปวันที่ สิบเจ็ด หรือ สิบแปด ก็จะไลฟ์สด เดี๋ยวจะประกาศอีกทีหนึ่งก่อนถึงวันนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ตามนี้ครับ ขอบคุณที่ร่วมกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของ ngngonly chanel นะครับ สารพัน แล้วก็วัตถุประสงค์ของคลิปก็ยังคงเดิมนะครับ ก็คือเน้นในเรื่องของบรรยากาศ หรือว่าใครมีสนามไหนที่อยากแนะนำอยากให้ไปลอง เล่นดูไปลองรีวิวได้นะครับ ยินดีนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ผมถ้าไม่ติดปัญหาอะไร ถ้าไม่ติดตาราง หรือว่าติดงานประจำ หรือว่าติดอะไรก็ตาม ผมจะพยายาม ไปให้ครบนะครับ ทุกที่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ร่วมกันติดตาม สวัสดีครับ